สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับร้านอาลีบาบา
โอเค
นะครับ
แล้ว
ร้านนี้เป็นร้านอาหารอินเดียที่เปิดมานานแล้ว นะครับ แต่ว่าคนก็อาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างเป็นอินเดียแท้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
โอเค ไปเลยค่ะ นี่นะคะหน้าร้านอาลีบาบานะคะ ตรงนี้จะอยู่ตรงสาย2นะคะ นี่ป้ายหน้าร้าน เฮ้ยเดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่าไปเลยไปเลย
บอกหลายทีแล้วไงไม่เอาที่แปลกๆไงใช่ กลับทุกคนกลับเลย
ไปเลยนะคะ ไปดูบรรยากาศข้างในกัน นี่ทุกคนจะต้องดูอันนี้คือแบบ มีตรงทางเดินขึ้นไปนะคะ บรรยากาศของร้านนะคะ สวยงามจัง อันนี้ก็จะเป็นห้องส่วนตัวนะคะที่เราจะมากินในวันนี้กันนะคะ
ไอ้ต้นแสงตรงนี้
ก็คือมันจะจองเป็นห้องส่วนตัวได้ด้วยเนาะ เป็นเมนูของร้านนะจ๊ะ อันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
ก็ไอโอมันมีสี่คน
อันนี้เป็นออเดิร์ฟนะครับ
ออเดิร์ฟ
เนี่ยอันนี้มะม่วง
เอาไหนไหนไหน
นี่จะเป็นครีม
ไอ้แป๊บก็สองไอหยวกก็สองอีกคนหนึ่งก็
แล้วเราต้องใส่ทุกอันเลยเหรอคะ
ไอพ่อเด็กนี้ละเอ้ย
ใส่ทุกอันแล้วมันจะลงตัวมาก
เดินติด
สีเขียวจะเผ็ดเผ็ด
อ๋อเหรอ
แล้วก็ บ้านเพื่อนอีกคนสองคน
เรากู อันนี้คืออะไร
เมนูที่สองมาแล้วนะคะ คืออะไรไม่รู้แต่ว่าเราต้องลองกิน
อันนี้น่าจะซาโมซ่า
สม
ซาโมซ่า
เราจะมาแบะให้เรากินดูนะ
พี่สุยังถ่ายรูปไม่เสร็จเลย
อ้าวชิบหายแล้ว
โอเค เดี๋ยวลองชิมกันเลยนะคะ
อืม
โอ้ข้างในก็จะเป็นแบบ
แน่นมากเครื่องแน่น
เหมือน หมูใช่ไหมคะ
ไก่ไก่
อ๋อไก่ไก่ไม่ใช่หมูนะจ๊ะ
ใช่ยัง ทำไม่เสร็จ
ไก่ไก่ไก่
อืม รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อืม จัดจ้านมากอร่อยมาก
โอเคใช่ไหมจัดจ้าน ทุกคนเดี๋ยวมุกไปลองชิมก่อนนะ คืออะไร
อันนี้คือไก่สักอย่าง
เป็นมือจั่ว เนี่ยเรากินได้อยู่แล้วกินได้ทุกอัน ด้วยกันเองก่อน
พอนานมา
โอเค
วันนี้ก็เรียบร้อยกับการร้านอาหารอาลีบาบานะครับอาหารอินเดียอร่อยกว่าที่คิด นะครับ และเชิญยังไงก็ลองมาลองกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของไข่พองมุกด้วยครับ
บ๊ายบาย